ครับนี่คือโปรโมชั่น 8 เดือน 8 นะครับกับคอลลาเจนกระป๋องทองซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยวันนี้นะครับจากการ research ของนิตยสารเกตทีนะวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าของแถมนะครับพิเศษมากๆเลยนะฮะบอกโปรโมชั่นเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะชงให้ดูด้วยนะครับวันนี้เนี่ยกระป๋องทองนะฮะ2กระป๋องใหญ่นะครับแถมฟรีอีก2กระป๋องใหญ่ทันทีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ยังไม่ล้มนะฮะแถมฟรีนี่ครับอามาโดกาเน่ซีนะครับลดสิวนะฮะแล้วก็เป็นกลูต้าเม็ดฟูคอลลาเจนเม็ดฟูนะครับมีซัมซุงเกาหลีการันตีนะฮะเป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนะครับ2กล่องเนี่ยนะฮะแถมฟรีไปเลยครับ 1,980 บาทนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเราจัดโปรนี้ขึ้นมาเนี่ยสำหรับคนที่อยากดูแลเรื่องของคอลลาเจนนะฮะในไขข้ออยู่แล้วนะครับแล้วก็เน้นเรื่องผิวไปด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะชงให้ดูเลยนะฮะอ้าวช้อนหายนะครับอันนี้ยังไม่มีช้อนนะเอาอยู่ตรงนี้นะครับโอเค ตรงนี้เลยนะฮะตักเลยนี่1ช้อนแบบนี้นะครับซึ่งปกติเนี่ยเราจะชงให้ดูใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราจะเป็นการ ฟู่ให้ดูนะครับแบบนี้เลยนะฮะนี่แกะออกมานะครับซึ่งจะเป็นหลอดแบบนี้นะฮะแล้วก็มีอยู่10เม็ดนะครับ1เม็ดเนี่ย 4,100 มิลลิกรัมนะครับเทียบเท่ากับกินแคปซูลปกติเนี่ยนะฮะโอ้โหเป็น10เท่าเลยนะครับแล้วก็ฟู่ไปอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสูตรที่บำรุงผิวเข้มข้นนะครับก็จัดให้เลยแบบนี้2กล่องแถมไปฟรีๆครับ 1,980 บาทฟรีไปเลยนะฮะเมื่อจ่ายตรงนี้นะครับ4กระป๋อง 2,990 สรุปโปร8เดือน8นะครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็นเซ็ต combo สำหรับคนที่อยากดูแลเรื่องผิวด้วยนะครับคอลลาเจนกระป๋องทองซื้อ2กระป๋องแถม2กระป๋องจ่ายเพียง 2,990 แล้วถ้าคลิปนี้ยังไม่ล้มนะฮะรับฟรีนี่ครับอามาโดกาเน่ซีเป็นคอลลาเจนผสมกลูต้าเม็ดฟูจากซัมซุงเกาหลีนะครับแถมฟรีไปเลยไม่มีค่าส่งนะฮะนี่ได้สูตรแบบนี้เลยนะครับเป็นแก้วสีๆแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีของทับทิมนะฮะซึ่งเป็นส่วนผสมของด้านหลังกล่องของเรานั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะฮะฟูไปแล้วก็กินไปทั้งแก้วเนี่ยนะครับรับรองว่าผิวต้องดีขึ้นแน่นอนแล้วก็บำรุงกระดูกด้วยคอลลาเจนกระป๋องสีทองนะฮะวันนี้สั่งให้ทันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วง8เดือน8ครับช้อปปิ้งให้ทันครับสวัสดีครับ